สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความจากคุณอัษฎางค์ยมนาคนะฮะ คุณอัษฎางค์นั้นเขียนบทความเรื่องพระมหากษัตริย์กับผู้ถือหุ้นบริษัทเจ้าของประเทศกับเจ้าของบริษัทตอนที่หนึ่ง ทำไม รัชกาลที่เก้าลงนามให้กับการรัฐประหาร แล้วก็ให้รายละเอียดนะครับบอกว่าเมื่อวานผมรับโทรศัพท์จากญาติผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือปกติจะไม่พูดคุยหรือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนพ้องในเรื่องการเมืองเพื่อหลีกเลี่ยงและป้องกันปัญหาที่น่าจะรำคาญใจแต่บ่อยครั้งการสนทนามักจบลงด้วยเรื่องการเมืองที่อาจทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายบาดหมางกันเสมอไปเมื่อวานนี้ก็เช่นกันมันจบลงด้วยคำกล่าวของญาติผู้ใหญ่ของผมว่าท่านยกยอและเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่การลงท้ายด้วยคำว่าแต่คือตัวปัญหาเสมอแต่รัชกาลที่เก้าเซ็นรัฐประหารคืออะไร ผมเป็นคนใจเย็นมากถึงมากที่สุดแต่ถ้าใครกล่าวหาให้ร้ายในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งผมถือว่าพระองค์เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในชีวิตที่ผมประสบพบเจอผมจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้และผมถือเป็นหน้าที่ของผมของประชาชนคนไทยที่จะต้องแก้ต่างให้พระองค์ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างพระมหากษัตริย์กับผู้ถือหุ้นบริษัทเพื่อชาวบ้านอย่างเราๆเห็นภาพตามคำอธิบายได้ง่ายๆคงไม่มีใครปฏิเสธว่า แต่ดั้งแต่เดิมพระมหากษัตริย์คือเจ้าของประเทศพระองค์ได้มอบความเป็นเจ้าของประเทศให้กับประชาชนหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ผมตั้งคำถามว่าบริษัทใหญ่ ยักษ์ในประเทศไทยทั้งหมดเช่นปตท.การบินไทยมีใครคือเจ้าของบริษัทประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการหรือผู้ถือหุ้นของบริษัทคำตอบคือผู้ถือหุ้นคือเจ้าของบริษัทใช่หรือไม่ประเทศไทยก็เหมือนกันเจ้าของประเทศคือพระมหากษัตริย์และในปัจจุบันคือประชาชนทุกคนผู้บริหารราชการแผ่นดินคือผู้บริหารประเทศไม่ใช่พระมหากษัตริย์หรือประชาชนแต่เป็นรัฐบาลรัฐสภาและศาลเช่นเดียวกับบริษัทเอกชนบริษัทมหาชน ที่ผู้บริหารธุรกิจคือประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการกรรมการบริหารของบริษัทและผู้จัดการฝ่ายต่างๆ ผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทไม่มีอำนาจหรือหน้าที่ในการบริหารงานแต่การกระทำใดๆในการบริหารบริษัทผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทต้องได้รับการรับรู้เช่นเดียวกับการกระทำใดๆในการบริหารราชการแผ่นดินพระมหากษัตริย์ต้องได้รับการรับรู้ นอกจากนี้พระมหากษัตริย์ยังมีบทบาทเป็นประมุขของประเทศอันเป็นที่เคารพสักการะสูงสุดดังนั้นกฎหมายทุกฉบับที่ออกมาเพื่อใช้บริหารประเทศโดยรัฐบาลหรือรัฐสภาในภาวะปกติหรือคณะรัฐประหารในภาวะไม่ปกติจะต้องทูลเกล้าถวายให้ลงพระนามซึ่งพูดด้วยภาษาชาวบ้านได้ว่าในภาวะปกติรัฐสภารัฐบาลและศาลคือผู้ใช้อำนาจร่วมกันในการบริหารประเทศไม่ใช่ในหลวง ดังนั้นรัฐสภาเสนอแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในหลวงก็ต้องลงพระนามรัฐสภาผ่านร่างงบประมาณในหลวงก็ต้องลงพระนามรัฐบาลจะออกกฎหมายบริหารประเทศอย่างไรในหลวงก็ต้องลงพระนาม ดังนั้น เมื่อเกิดรัฐประหารในหลวงก็ต้องลงพระนามว่าเกิดรัฐประหารแล้วและคณะรัฐประหารจะเข้ามามีอำนาจในการบริหารปกครองบ้านเมืองคณะรัฐประหารออกกฎหมายบริหารประเทศอย่างไรในหลวงก็ต้องลงพระนามซึ่งไม่ได้หมายความว่าในหลวงสั่งให้รัฐบาลรัฐสภาศาลกระทำการใดๆในการบริหารบ้านเมืองหรือสั่งให้คณะรัฐประหารทำการรัฐประหาร กิจกรรมทางการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดินขึ้นอยู่กับนักการเมืองในภาวะปกติและคณะรัฐประหารในภาวะไม่ปกติ กฎหมายที่ออกโดยรัฐสภารัฐบาลหรือคณะรัฐประหารที่ทูลเกล้าให้ลงพระนามนั้นถ้าในหลวงไม่ลงพระนามกฎหมายนั้นก็จะถูกบังคับใช้อยู่ดีเพราะพระมหากษัตริย์ไม่ได้มีอำนาจจริงในทางการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดิน มิหนำซ้ำเมื่อเกิดการปฏิวัติหรือว่ารัฐประหารคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารนั้นมีอำนาจสูงสุดสูงขนาดว่าสามารถล้มล้างการปกครองและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ด้วยซ้ำซึ่งหมายความว่าคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารมีอำนาจเหนือพระมหากษัตริย์ไม่ใช่พระมหากษัตริย์มีอำนาจสั่งให้ทำการปฏิวัติหรือรัฐประหาร ดังนั้นเมื่อการบริหารที่ผิดพลาดหรือมีการคอร์รัปชันหรือการกระทำผิดกฎหมายผู้ที่ต้องรับผิดชอบต้องขึ้นโรงขึ้นศาลติดคุกติดตารางในบริษัทเอกชนมหาชนหรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารกรรมการผู้จัดการและกรรมการบริหารของบริษัทมิใช่ผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท ในระดับประเทศคือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎรผู้พิพากษาในศาลและคณะรัฐประหารไม่ใช่พระมหากษัตริย์และประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศนึกภาพออกไหม พระมหากษัตริย์ก็เหมือนประชาชนคนไทยทุกคนที่ไม่มีส่วนในการบริหารราชการแผ่นดินพระมหากษัตริย์มีข้อแตกต่างกับประชาชนในเรื่องบทบาทที่ทรงเป็นประมุขของชาติซึ่งมีหน้าที่ในการลงพระนามในขณะที่ประชาชนมีบทบาทในการเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่แทนประชาชนในสภาเพื่อออกกฎหมายและก็เลือกรัฐบาลมาทำงาน ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่คนมองข้ามทั้งที่ประชาชนควรเป็นผู้ยอมรับว่ารัฐประหารที่เกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นของปัญหามาจากตัวประชาชนเองประชาชนเป็นคนเลือกคนขี้โกงเข้าไปเป็นผู้แทนในสภาทำให้สภาได้รัฐบาลที่ขี้โกงมาบริหารประเทศที่สร้างปัญหาการคอร์รัปชันและมันก็จบลงเมื่อผู้ที่มีกำลังต้องการล้างไพ่ด้วยการทำรัฐประหาร สรุปได้ว่า ตัวประชาชนนั่นเองคือผู้ที่ใช้อำนาจเลือกนักการเมืองขี้โกงเข้าไปบริหารประเทศแล้วพระมหากษัตริย์ต้องลงพระนามในการจัดกิจการบริหารบ้านเมืองที่ผู้แทนขี้โกงถูกเลือกโดยประชาชนโดยไม่มีทางเลือกอื่นใด แต่เมื่อเกิดการคอร์รัปชันในการบริหารบ้านเมืองซึ่งมาจากนักการเมืองขี้โกงที่เข้ามาบริหารประเทศจากคนที่ประชาชนเป็นผู้เลือกเข้ามาเองทั้งนักการเมืองและประชาชนกลับโยนความผิดให้พระมหากษัตริย์เพียงเพราะพระมหากษัตริย์ต้องลงพระนามซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในการกระทำทั้งหลายของนักการเมืองที่ประชาชนเลือกมาเองและสุดท้ายเมื่อเกิดรัฐประหาร เพราะนักการเมืองโกงกันจนเกิดทางตันนักการเมืองและประชาชนก็กลับโยนความผิดให้พระมหากษัตริย์ซ้ำอีกเพียงเพราะพระมหากษัตริย์ต้องลงพระนามให้คณะรัฐประหาร รัฐประหารที่เกิดขึ้นเพราะประชาชนเลือกนักการเมืองขี้โกงเข้าไปบริหารประเทศการลงพระนามให้คณะรัฐประหารในภาวะไม่ปกติก็เป็นบทเดียวกันกับการลงพระนามให้กับรัฐสภาและรัฐบาลในภาวะปกติ ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ที่พระมหากษัตริย์ต้องลงพระนามในการกระทำทั้งหลายของผู้ที่มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองในพระปรมาภิไธย เพราะทรงอยู่ในฐานะประมุขของประชาติไม่ว่าผู้มีอำนาจบริหารบ้านเมืองจะเป็นรัฐสภารัฐบาลหรือรัฐประหาร พอจะเห็นภาพกันไหมถ้ามีเวลาและมีแรงอ่านต่อผมจะขยายความให้ฟังโปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกันเปิดเนตรลุงป้าน้าอาลูกหลาน ของไทยแชร์ได้เลยครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณอัษฎางค์ยมนาคนั้นก็ได้เขียนเอาไว้ใน Facebook นะครับในวันที่ สิบสี่ นะฮะขออภัยครับในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คือทำไมรัชกาลที่เก้าลงนามให้กับการรัฐประหารคุณผู้ชมได้ฟังจากที่ผมนำเสนอผ่านคลิปทางช่อง YouTube THA Internews แล้วคิดเห็นอย่างไรนะครับแล้วก็เห็นด้วยหรือไม่เนี่ยนะครับก็ จะเห็นได้ชัดนะครับว่านี่เป็นความรู้สิ่งที่สรุปได้ไว้ชัดเจนนะครับเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด ดังนั้นเนี่ยนะครับหากใครมาถามในอนาคตว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงต้องลงพระนาม ให้กับคณะรัฐประหาร สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบคำถามเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับความรู้ดีๆแบบนี้ก็ช่วยกันแชร์ให้ทุกคนนั้นได้รับรู้รับทราบไปในทิศทางเดียวกันครับ